น้องสาวจะไปไหนจ๊ะอ่าฮะ
เฮ้ยก๊อฟแล้วนายไปแซวทำไมอ่ะหนีไปเลยหนีไปเลย
สวัสดีพวกนาย
สวัสดีนักโซ่รู้เปล่าวันนี้เรียนอะไรวะ
ฉันจะไปรู้กับพวกนายได้ยังไงล่ะ
เออไม่รู้ก็ไม่ต้องเรียนละกลับบ้านกลับบ้าน
แล้วพวกนายคิดจะทำความดีบ้างไหมล่ะ
แล้วทำไมคิดว่าฉันทำไม่ได้ล่ะ
เก็บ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  ผมจะเป็นคนดีของสังคม
เฮ้ยน้องระวัง
ขอบคุณมากครับพี่ชายที่ช่วยผมไว้
ไม่เป็นไรครับน้องพี่เป็นคนดีของสังคมครับอ่ะฮะ
อาจารย์ครับผมช่วยถือของไหมครับ
ขอบใจมากจากสลาวุธ
ผมจะเป็นคนดีของสังคมครับอาจารย์
เก่งมากค่ะลูก
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พบกับนักเรียนดีเด่นปรบมือต้อนรับพวกเขาด้วยครับ
ผมขอบคุณครับสำหรับรางวัลนี้ครับ ถึงผมไม่ได้รางวัลนี้ผมก็จะทำดีครับผมจะทำดีต่อไปครับขอบคุณครับ
มีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
ทำไมแกหล่อจังวะฮะช่างมันเถอะยังไงฉันก็หล่อกว่าแก
ความดีอะครับถ้าคนดีก็จะทำง่ายครับถ้าคนไม่ค่อยดีก็จะทำยากครับผมอยู่ที่ความเคยชินกับส่วนใหญ่ความดีเนี่ยครับพูดถึงว่าความดีเราแกล้งทำก็ได้ครับแกล้งทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินเป็นนิสัยก็จะกลายเป็นทำดีครับ
มันไม่ยากหรอกถ้าพวกเราคิดที่จะทำ